มีการลอดใต้นะคะ เพื่อเก็บให้เข้ารูปทรงไม่ให้ดูพอง จะสังเกตว่ามีการมัด ด้านหลังด้วยไม่ให้ชายผ้าที่เหลือข้างหลังหลุดด้วยโดยการทับเอวแล้วก็เข็มขัดต้องรัด ให้เข้าเอวเพื่อกันชายผ้าข้างหลังสะบัดหลุด อันนี้เราก็จัดทรงนะคะให้กางเกงกับ ชายโจกระเบนเนี่ยให้มันสมส่วนเข้ารูป เพื่อให้ก้าวได้เหมาะ แสดงได้ดีขึ้น จับขอบเอว ขอบขาและก้าวอย่างมั่นใจ ขอขอบคุณครับนักแสดงตัวน้อยลูกฝูครับเด็กชายอาทิตย์ประภัส ขอบคุณครับ
สวัสดี สวัสดีครับ